ครับพี่แฮนอยู่กับพี่เชอแตมแล้วก็พี่บีมนะครับนักศึกษาแพทย์เนาะนะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
ครับวชิรพยาบาลปี
ใช่
ใช่
ที่
ปีสามค่ะ
ปีสามปีสามกับปีสองนะครับเมื่อกี้พี่แฮนแว่วๆมาว่าทั้งสองคนนี้นะครับเข้ามารอบพอร์ต
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มาซึ่งเป็นรอบพอร์ตก็เป็นก็รอบรอบหินนะรอบหนึ่งในการอยากให้คำแนะนำน้องๆหน่อยที่เตรียมตัวในการสอบรอบพอร์ต
ก็ถ้าสมมติว่าใครที่แบบสนใจรอบพอร์ตเนี่ยอยากจะให้แบบว่าลองแบบดูตัวเองว่าแบบว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราทำกิจกรรมเยอะหรือเปล่าหรือแบบว่าเราแบบเอ้ยมีวิชาการไหมอะไรอย่างงี้แต่ว่าอยากให้แบบว่ามองว่าแบบว่ากิจกรรมทุกอย่างที่เราเคยทำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบบในอดีตมันจะแบบว่าเอ้ยเล็กหรือว่าใหญ่อะไรเงี้ยมันมีค่าทั้งหมดมีคุณค่าทั้งหมดในการทำกิจกรรมเนาะเพราะว่าเวลาทำ
อืม อ่า
portfolio เนี่ยเราจะต้อง list กิจกรรมทั้งหมดที่มีมาทั้งหมดมาแล้วก็ไปก่อนแล้วค่อยแบบมาจัดหมู่อีกทีนึงว่าจะเป็นยังไงแต่ที่สำคัญเลยก็คือการที่แบบว่าเราจะต้องมีความกล้าแล้วก็แบบมีความแบบว่าเป็น
ครับ อืม
unique ของตัวเองในการแบบทำ
อืม
portfolio เนาะ
อย่างเช่นอย่างพี่เชอร์บอกว่ากิจกรรมที่เราทำมาคืออย่ามองว่ามันเป็นกิจกรรมที่มันเล็กๆให้มองว่าสิ่งที่เราทำมันสำคัญหมดคือเราภูมิใจแล้วก็เอ่ออยากที่จะทำมันจริงๆคือเราสามารถนำมาใส่ได้หมดเลยแล้วก็ที่สำคัญคือในการของเขียนพอร์ตอย่างเงี้ยคือแบบเราไม่ใช่เขียนแค่ว่าเฮ้ยเราไปทำกิจกรรมนี้มาเราไปทำอะไรมาแล้วเราได้แล้วเราแบบ
อืม อืม อืม
เออไปทำได้ยังไงแต่เรามีการเพิ่มว่าเราไปทำตัวเนี้ยเราได้รับอะไรใช่คือสำคัญเลยว่าเป็นการแสดงว่าแบบเฮ้ยเราได้รับตรงนี้นะแล้วก็แสดงทัศนคติให้แบบคนอ่านได้รู้ว่าแบบเราเป็นคนยังไงประมาณนี้
อืม อ่าอืม อืม
ใช่ใช่แล้วก็แบบอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือการเข้ารอบ
ครับผม
portfolio อ่ะ
อ่า
มันจะแตกต่างจากรอบสามตรงที่รอบสามเนี่ยน้องมีจุดหมายในการทำก็คือน้องต้องอ่านหนังสือสอบใช่ไหมน้องอ่านหนังสือสอบน้องรู้ว่าคะแนนต้องประมาณนี้ประมาณนี้แต่
อืม ตอนนี้อันนี้อืม
portfolio คือการที่เราส่งพอร์ตแค่หนึ่งเล่มส่งพอร์ตหนึ่งเล่มเนี่ยอาจารย์อ่ะเขาไม่ได้รู้จักเราไงมันเป็น
อืม
one way communication
ถูกต้องถูกต้อง อ่า
คนแข่งกับเราเป็นพันคนแต่ว่าเขารับจริงแค่สิบสองคนเพราะฉะนั้นจะทำยังไงก็ได้ให้พอร์ตเราน่าดึงดูดน่าสนใจเพราะฉะนั้นเนื้อหาข้างในเนี่ยมันต้องคล้อยตามกันทั้งหมดมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าทัศนคติอยู่ในนั้นเนาะที่เขาจะให้เขียน
<clears throat> อืม อืม
เพราะเวลาเพราะฉะนั้นเวลาน้องเขียนทัศนคติน้องไม่ต้องเขียนหรอกว่าแบบโอ้เราอยากเป็นหมอเพราะว่าอยากช่วยคน
มีความฝันนู่นนั่นนี่
มีความฝันอย่างนั้น
<laughs> อืม
คือจริงๆแล้วแล้วมันแล้วแต่คนว่าจะเขียนกันน้องเขียนกันก็ได้แต่ว่าถ้าให้เราแนะนำก็คือแบบว่าอยากให้เขียนว่าเฮ้ยเรามีดีอะไรเรามีภาวะความเป็นผู้นำนะแล้วไอ้สิ่งที่เราเป็นเนี่ยมันสามารถ
อืม
lead กับอาชีพแพทย์ในอนาคตยังไงสมมติว่าเราบอกว่าเราเป็นประธานนักเรียนแล้วเราไม่ได้ทำงานร่วมกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเยอะๆใช่ปะในอนาคตเนี่ยมันก็อาจจะพอเราอยู่ในห้องฉุกเฉินหรือเราทำงานอะไรเงี้ยก็ได้ทำงานกับคนอื่นทั่วๆไปเพราะฉะนั้นสิ่งตรงนั้นอะพอเราเขียนเสร็จแล้วใช่ปะกิจกรรมในพอร์ตทั้งหมดเนี่ยมันจะตัวสะท้อนแล้วก็แบบว่ามา
อืม ครับ สะท้อนอืม
support ตรงที่เราเขียนตรงนี้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นเวลาเราจะเขียนหรือว่าทำอะไรเนี่ยอยากให้แบบว่ามันคล้อยตามการทำ
ครับ
portfolio ก็ไม่ต่างจากการอ่านหนังสือเลยสมมติน้องอ่านแฮร์รี่พอตเตอร์เล่มหนึ่งจบมันน่าสนใจใช่ไหมเล่มสองสามสี่ก็อยากอ่านต่อถ้าสมมติว่าน้องอ่านปกเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์เปิดเข้ามาเป็นเจ้าหญิงอะไรเงี้ยมันก็ไม่น่าอ่านคือเพราะฉะนั้นอยากให้แบบว่าลองดูตรงนี้เยอะๆใช่
อืม อืมอืม ต่อ อ่า ใช่เนาะนะครับให้มันที่พี่เชอร์บอกให้มันคล้อยตามกันสะท้อนแล้วก็บ่งบอกเรียก
ใช่
mindset นะอ่าทางบวกนะครับ
ใช่ใช่ mindset ใช่แต่จริงๆอันเนี้ยคือใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยเราทำ
อืม
YouTube ด้วย ชื่อว่าเชอแตมบุญนาคแบบ
อืม
J E T M E B U N N A G ก็เข้าไปดูได้
เออ ครับ โอเค เดี๋ยวพี่แฮร์ไปตรวจก่อน
ใช่
อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยคือเรื่องการสัมภาษณ์ที่แบบโอ้โหตัดออกกันเยอะมากในรอบนี้ผ่านกันมาได้ยังไงเนี่ยฮะ
ก็รอบสัมภาษณ์ใช่ไหมก็ก็ยอมรับว่าแบบตอนสัมภาษณ์ก็มีแบบตื่นเต้นแล้วก็กดดันอยู่นิดนึงแต่ว่าก็ผ่านมาได้ก็คืออ่าตัวสอบสัมภาษณ์อะมันเน้นเรื่องของ
<laughs> บอกหน่อยอืม อืม ครับ
skill การพูดแล้วก็เรื่องของเขาเรียกว่าอ่าความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับเอ่อการแพทย์ใช่ไหมครับทีนี้เออจะต้องเตรียมตัวเรื่องของการแบบเตรียมตัวว่าแบบเฮ้ยถ้าเราแบบเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ถ้าเราเป็นแผลเราต้องทำยังไงบ้างหรือแบบเกี่ยวกับ
ครับ อืม อืม
skill การพูดภาษาอังกฤษเนี้ยอาจจะต้องแบบมีนิดนึง
ต้องมีนะ
แล้วก็ที่สำคัญเลยคือต้องแบบโชว์ความเป็นตัวเองแล้วก็แบบความมั่นใจ คือมันจะมีฐานหนึ่งที่แบบเขาเรียกว่าเป็นฐานแบบตรวจ
อ่า
portfolio แบบว่าพูดคุยกันกับอาจารย์ตัวนี้คือแบบเราต้องแสดงความมั่นใจของตัวเองว่าแบบเรามี potential ที่จะทำอันนี้นะคือถ้าอาจารย์ถามมาเราต้องสามารถตอบแบบมั่นใจ
อืม
เดี๋ยวเราขอเสริมอีกนิดนึงเนาะ
อ่า
คือเมื่อกี้ที่พีมพูดอะถูกต้องเลยแบบดีมากแต่ว่าสิ่งที่จะเสริมอีกเรื่องนึงก็คือไอ้เรื่องความรู้ทางการแพทย์อะน้องไม่ต้องแบบกลัวว่าแบบว่าเฮ้ยมันจะเป็นอะไรที่เราไม่เคยเรียนหรือเปล่า
อืมอืม อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นสุดท้ายที่เป็นเป็นสิ่งที่แบบอะไรนะ ประชาชนทุกคนทำเป็นอะหมายถึงว่า
ใช่
อืม
มันเป็นความรู้พื้นฐานที่ทุกคนควรจะรู้การแพทย์
การแพทย์ทั่วไปที่แบบ
ครับ
ทั่วไป
ใช่
อ๋อ
ใช่ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ยากอย่างเช่นโดนงูกัดต้องทำยังไงซี
อ๋อ
พี อาร์ เป็นยังไง หรือแบบว่าช่วยคนสำลักอาหาร ซึ่งมันเป็นสิ่งที่แบบว่าทั่วๆไปทำได้เนาะ
อืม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  ถ้าคุณสนใจทางการแพทย์คุณต้องรู้บ้างอืมอืมอืม
ใช่ประมาณนี้ใช่เป็น basic พื้นฐานเนาะ
อืม
แล้วก็สิ่งสำคัญอีกอย่างนึงก็คืออยากให้โชว์ความเป็นตัวเองเยอะๆ ไม่ต้องแบบว่าเราไม่ต้องพูดตอบตามใคร
อืม
ไม่ต้องตอบตามที่เราเป็น แล้วก็พยายามลองแบบอีกอย่างหนึ่งก็คือเราเป็นการสอบแบบ เอ็ม เอ็ม ไอ ใช่ไหม ก่อนที่เราจะสัมก่อนที่เราจะมาสัมภาษณ์เนี่ย อยากให้ลองนั่งคุยกับตัวเองดู แล้ว list คำถามออกมาเลยว่าคิดว่าถ้าเราเป็นกรรมการเราจะถามอะไร
อืมอืม ทำอะไรอืม
ใช่ แค่นั้นแหละ
อืม
แล้วก็ตอบคำถามนั้น แล้วก็หรือว่า discuss กับเพื่อนๆ พ่อแม่พี่น้องอะไรก็ได้ แล้วแต่เลยว่าแต่ละคนเป็นยังไง
อันนี้ดีอ่าอ่า
ใช่ ก็อย่างอย่างอย่างที่พี่เชอร์พูดก็คือว่าแบบเป็นการเตรียมตัวมาก่อนดีมากแต่ว่าที่สำคัญเลยคือเรา list คำถามแล้วเราตอบก็จริงแต่ไม่ใช่ว่าเรา list คำตอบตรงนั้นมาด้วยคือในสถานการณ์จริงอ่ะเราจะต้องเป็นการคิดสดเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้แบบทำความคุ้นชินกับการเอ่อตอบคำถามแบบสดๆไม่งั้นมันจะเป็นเหมือนเป็นการแบบท่องแล้วก็แบบจำคำตอบมาตอบใช่มันจะดูเหมือนกับว่าแบบ
อ่า มัน อืม ครับ ครับอ่าเฟกไปหน่อยนะ <laughs> อืมอ่าโอ้โหก็โอ้โหได้ความ
ใช่ครับผมมันจะดูแบบไม่ค่อยเป็นตัวเองใช่
ประมาณนี้ประมาณนี้ใช่
เทคนิคเนาะเต็มเต็มเลยเนาะโอ้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับผม
เออแต่ก่อนจากกันขอฝากหน่อย
อืมอ่า
ถ้าใครสนใจอยากจะเข้าอยากจะมาแบบว่ารู้จักกับคณะแพทย์วชิระมากขึ้นนะคะ
อ่า
ก็เรามีค่ายชื่อว่าค่าย Open Ground จะจัดเป็นครั้งที่
อืม
ยี่สิบสี่ แล้วเนาะจัดวันที่เออจะเริ่มรับสมัครวันที่
อืม
ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้ถึงวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ถ้าใครอยากรู้จักเกี่ยวกับชีวิตนักศึกษาแพทย์มากขึ้น หรือแบบว่าไม่จำเป็นต้องวชิระก็ได้ แต่ว่าเกี่ยวกับการเรียนแพทย์อะไรอย่างเงี้ยมาสมัครค่ายของเรา รับรองว่าน้องจะได้อะไรกลับไปเยอะมากๆ แล้วก็ขอฝากคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลเป็นหนึ่งใน choice ของน้องๆด้วยนะคะ
โอเคเดี๋ยวพี่ช่วยแชร์เป็นเฮา ใช่โอเคได้ได้ได้ครั
Open Ground ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
บขอบคุณครับ